จำไว้ว่าประโยคที่ดีที่สุดในการคุยกับแฟนเก่า ต้องไม่ใช่ประโยคที่ทำให้คุณดูเป็นของตายมากขึ้น แฟนเก่าจะกลับมาเพราะรู้สึกว่าคุณมีค่ามากขึ้น แต่แฟนเก่าจะไม่กลับมาเพราะรู้สึกว่าคุณเป็นของตาย นี่เป็นเคสตัวอย่างนะครับ เขาบอกเนี่ยขอบคุณอาจารย์ครับนะตอนแรกทำยากมากทำอะไรครับเคลียร์ความกลัวครับ มันทำยากครับเพราะไอ้ความกลัวของเราก็มาจากสมอง reptilian brain มันก็มาจากสมองสัตว์เลื้อยคลานครับกลัวว่าเขาจะไม่กลับกลัวว่าเขาจะลืมเราไปต่างๆพวกนี้ครับ แต่พอทำตามที่อาจารย์นะครับเขาบอกได้ผลนะครับ ตอนนี้เขาบอกเนี่ยเขาเฉยๆอ่ะจนเขาต้องติดต่อผมเองครับ สิ่งที่คุณติดจริงๆหลักใหญ่ใจความคือความกลัวของคุณมันคือ mindset และนี่คือสามคำที่ไม่ควรพูดยิ่งพูดยิ่งจะเป็นของตายวันนี้ mindset ต้องพูดกันยาวครับแต่สิ่งที่ครูคมบอกได้เลยตอนนี้แล้วคุณทำได้เลยครับ คือเลี่ยงการพูด ถ้อยคำลักษณะดังต่อไปนี้ครับหนึ่งครับคุณยังอยู่ที่เดิมไหม มีใครเคยถามแฟนเก่าเรื่องนี้ไหม คุณเคยอยู่ที่เดิมไหม นี่คือสิ่งที่ไม่ควรพูดอย่างยิ่งเลยครับเพราะอีกฝ่ายจะรู้สึกว่าอ๋อคุณยังคงติดตามชีวิตของเขาอยู่คุณยังคงหวังให้เขากลับไปคุณยังคงเป็นของตายของเขาคุณยังกลายเป็นคนที่อยู่ในสต็อก คือการถามว่าคุณยังอยู่ที่เดิมไหม สองครับนะ สัตว์ที่เราเคยเลี้ยงด้วยกันเนี่ยตอนนี้มันเป็นยังไงบ้างนะครับหลายคู่เนี่ยมีของขวัญแทนใจไงเวลาที่คุณไปถามถึงเรื่องนี้มันคือการบ่งบอกว่าคุณยังไม่มุฟออน สามครับคือการถามถึงญาติผู้ใหญ่ พ่อของคุณเป็นยังไงบ้างนะครับแม่ของคุณเป็นยังไงบ้าง มันคือการบ่งบอกว่าคุณเนี่ย ยังคงโฟกัสในเรื่องของอดีตของเขา และคำพูดลักษณะนี้ มันเป็นคำพูดที่มันมาจากความกลัวว่ากลัวเขาจะไม่รักกลัวว่าเอ้ยกลัวว่าเดี๋ยวเขาจะหาว่าเราลืมไปแล้วกลัวว่าเขาจะ อะไรหาว่าเราเนี่ยลืมอดีตเราต้องแสดงตัวว่าเราเนี่ยยังรักเขานะ แต่สุดท้ายคุณก็กลายเป็นของตายเรื่องนี้ครูคมสอนไว้ในคอร์สพลิกสถานะ ราคาเต็มเนี่ย แปดพันเก้าร้อย บาท คีย์สำคัญที่คุณขาดไปทักษะสำคัญของคนมีความรักที่เขาไม่เข้าใจครับบางคนเนี่ยหมดเงินไปเป็นแสนครับหวังว่าจะได้รับความรักกลับมาครับแต่มันก็ไม่เป็นดังใจคิดครับวันนี้มีเคสหนึ่งปรึกษาครูคมหลังบ้านครับให้เงินเดือนละ สี่หมื่น ครับหวังว่าเขาจะรักเรามากขึ้นครับช่วยปลดหนี้ปลดสินทุกสิ่งทุกอย่างครับแต่สุดท้ายก็ไม่เป็นดังใจครับเงินที่คุณโยนลงไปทั้งหมดเท่ากับศูนย์ครับเขามองว่าคุณคือตู้ เอ ที เอ็ม สาธารณะครับ แฟนมีเงินเดือนเนี่ยสองหมื่นพอคุณไม่เข้าใจจิตวิทยากลายเป็นว่าเขาเอาเงินเดือนนี้ไปให้มือที่สามหมดเลยครับห้าเดือนก็แสนหนึ่งแล้วนะครับเงินจำนวนนี้ของแฟนของเรานะตกไปอยู่กับมือที่สามแทนที่มันจะเป็นเงินทุนในการส่งลูกคุณเล่าเรียนต่างๆจนถึงจบปริญญาได้เลยนะบางคน ยอมขายที่ขายทางขายไร่ขายนาทรัพย์สินมรดกต่างๆของตัวเอง เพื่อมาสร้างชีวิตอยู่กับแฟนคิดว่ามันจะต้องอยู่กันตลอดรอดฝั่งแต่ปรากฏว่า สุดท้ายจับได้ว่าแฟนมีมือที่สามมันยังมันยังคุยอยู่กับแฟนเก่าของมันมันยังแอบคบกับคนโน้นคนนี้อยู่คบอยู่กับที่ทำงานเดียวกันของมันนู่นนี่นั่นต่างๆบางคนมาเป็นล้านครับสุดท้ายเหลือศูนย์บาทราคาเต็มเนี่ย แปดพันเก้าร้อย บาทครับโปรพิเศษเฉพาะในไลฟ์นี้เท่านั้นนะนะครับ เพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับเฉพาะห้าท่านแรก ที่สมัครครูคมมีโบนัสครับคุณจะได้วิดีโอพิเศษครับมูลค่า สามพันเก้าร้อย บาทครับคือ สิบเอ็ด จิตวิทยาปั่นหัวมือที่สามครับอันนี้ฟรีครับ โดยเฉพาะคนที่แฟนเริ่มลดสถานะเริ่มมีมือที่สามอันนี้บอก step by step ว่าคุณควรทำอะไรบ้าง และจะมีวิดีโอพิเศษครับเจ็ดจิตวิทยาแก้ปัญหาแฟนดองแชทคนที่แฟนไม่ค่อยตอบแชทไม่ค่อยอ่านแชททำไงให้เขาตอบเร็วๆนะครับทำไงให้คนอยากทักกลับมาหาคุณครับ มูลค่า สามพันเก้าร้อย บาทครับ อันนี้ ฟรีครับ และไม่พอครับครูคมแถมอีบุ๊กหนึ่งร้อยประโยคพูดให้ตัวเองดูมีค่า จำไว้ครับว่าคนพูดเป็นจะได้ทุกอย่าง คนพูดไม่เป็นก็จะเสียทุกอย่าง มูลค่าอันนี้ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับหนึ่งเล่มครับ โดยมูลค่าทั้งหมดของของของแถมเหล่านี้ของแถมพิเศษเนี่ยนะครับ เก้าพันเจ็ดร้อย บาทครับ อันนี้แถมฟรีแพ็คสามนี้แถมฟรีเฉพาะย้ำนะครับคนที่ ซี เอฟ ในไลฟ์นี้เท่านั้นนะครับเฉพาะห้าท่านแรกนะครับ